สวัสดีครับ ทวี ศรีมูล คลิปนี้ก็จะแปลกไปหน่อย เพราะว่านำถ่านแต่ละชนิดมากองไว้ตรงหน้า จากประสบการณ์ที่เผามา ผมก็ได้เก็บ รายละเอียดหรือว่าเก็บข้อมูลถ่านตัวอย่าง มาไว้ ว่า ตั้งแต่เผาถ่านมา เผาถ่านชนิด ไม้ไหนบ้างนะ วันนี้ก็จะมาวิเคราะห์แล้วก็จะมาพูดคุย ทักทายกับท่านผู้ชมแล้วก็ เอฟ ซี ว่า ไม้ในดวงใจของ เอฟ ซี หรือว่าท่านผู้ชมนั้น ชอบเผากันเป็นไม้อะไรบ้าง ทำไมถึงชอบเผา แล้วก็ สาเหตุใด ถึงเจอไม้แล้วไม้ชนิดนั้น ชอบเผามากๆเลย นะ จะเป็นเพราะว่า สิ่งต่างๆหรือว่าอะไรก็ให้ประโยชน์มาหรือว่าให้เหตุผลกันมาครับนะ ในส่วนตัวของผมนั้นผมก็จะมาอธิบายไปด้วยแล้วก็ ความคิดเห็นส่วนตัว ว่าไม้ชนิดไหนชอบเผาบ้างนะ เข้าเรื่องเลยครับ ไม้ที่ในดวงใจของผม สำหรับคุณภาพที่ดีนะ ในพื้นที่ ก็จะมีไม้มะขาม เป็นส่วนมาก เพราะว่าไม้มะขามนั้นผ่านเข้ามา ในแวดวงการเผาถ่านของผมประจำ ผิดจากไม้พื้นที่ของ เอฟ ซี หรือว่าท่านผู้ชมอาจจะมีไม้อย่างอื่นก็ได้ที่ ดีกว่านี้ในดวงใจกว่านี้ อย่างเช่นพื้นที่ภาคอีสานเราก็มี ไม้กระบก นะสำคัญ ตัวนี้จะเป็นไม้ที่ นำมาเผาถ่าน คุณภาพได้สุดยอด อันดับต้นๆเลยนะไม้กระบก รองลงมาก็ประเภทไม้มะขามไม้อะไรก็แล้วแต่ ในส่วนของผมนั้น ไม้มะขามนั้นจะมีเยอะมาก เพราะว่าในพื้นที่เขตของเราเป็นสวนสาธารณะนะส่วนมาก แล้วก็บ้านเรือนประชาชนคับแคบ ไม้มะขามนั้นเกิดขึ้นมาตั้งแต่โบราณโบราณของเราแล้ว แต่พอเติบโตมาก็มีปัญหาในเรื่องการหักโค่นหรือว่าพายุพัดมาบ่อยๆ ส่วนนี้ทางการก็เลยไปตัด พอไปตัดมาก็มาไว้ที่ที่ บริเวณที่ ทิ้งไม้นะ ผมก็ได้ ส่วนนี้มา พูดถึงไม้มะขาม ที่ชอบ ก็จะมานำมาเผาถ่าน ถ่านที่ได้ก็จะแกร่งแล้วก็ร้อนมากครับนะ เป็นอันดับต้นๆ แต่ไม้ชนิดหนึ่งที่ชอบเผามาก แล้วก็ เผาออกมาแล้วไม่เคยผิดหวังเลยนะ ก็เป็นไม้แปรรูปจากไม้ก่อสร้าง ไม้แปรรูปจากไม้ก่อสร้างนี่มีหลายรูปแบบอย่างเช่นไม้พาเลทก็เป็นตัวอย่างหนึ่งนะ เนี่ย ไม้พาเลท ไม้พาเลทนั้นก็จะมี แบบชนิดหนาแล้วก็ชนิดอย่างบาง ไม่ว่าจะเป็นแบบหนาหรือว่าแบบบางนะ เมื่อเรานำมาเผาถ่านแล้ว ถ่านที่ได้ก็จะมีความแกร่ง นะ แล้วก็มีรูปทรงที่สวยงาม ใส่เข้าไปแบบไหนก็จะอยู่แบบนั้นไม่เคยมีการ ละเอียดหรือว่าแตกหักเปราะแต่อย่างใด ก็จะเป็นสภาพแบบนี้ อันนี้คือไม้ พาเลทที่สมบูรณ์ที่ใส่ลงไปในเตา แล้วก็จะมีรูปร่างเหมือนเดิมนะตัวนี้ สำหรับเนื้อถ่านนั้นก็จะแกร่งมากครับ เนี่ย เห็นไหมครับเสียง เหมือนแก้วแตกเลยครับนะอันนี้คือ คุณสมบัติของไม้พาเลท ไม้พาเลทนั้นทำมาจากหลายชนิด ไม้สนบ้าง แล้วก็ ไม้สนไม้ จามจุรีก็มี หรือแม้แต่ ไม้ยางพารานะตัวนี้ได้ทราบข่าวมาว่าไม้พาเลทนั้นนำ ไม้หลายๆชนิดมาทำ แต่พอเผาออกมาในรูปร่างของ แบบเนี้ย ถ่านที่ได้จะมีคุณภาพมากทั้งๆที่ ไม้เนื้อเบานะ ประเภทไม้ยางเนี่ยผมผม อยู่ในกลุ่มของไม้เนื้อเบานะ แล้วก็ไม้จามจุรีเช่นกัน แต่เมื่อ ทางโรงงานนำมาแปลสภาพหรือว่าแปรรูปออกมาเป็นไม้พาเลท แล้วผมนำมาเผาถ่านเนี่ย ถ่านที่ได้ก็จะแกร่งมากเลยครับนะ ในส่วนนี้ ต่อมา เป็นไม้อีกชนิดหนึ่ง ก็คือไม้ไผ่ ไม้ไผ่ตัวนี้ เมื่อเรานำมาเผาก็จะแกร่งเช่นกันนะ แต่ว่าเวลานำมาเผาเป็นถ่านแล้วพอเราใช้ ถ่านนะ ก็จะมีเถ้าตัวนี้เถ้าจะหนักและหนามากนะ จะมีข้อเสียอยู่ตรงที่เถ้านะ ขี้เถ้า ในส่วนที่ ไม้พาลงพาเลทนั้นก็เป็นขี้เถ้าหนักนะไม่ได้ปลิวหรืออะไรนะ ใช้งานดีแต่ว่าถ่านจาก ไม้ไผ่เนี่ย เวลาจุด บางครั้งก็จะมีปัญหาเรื่องความร้อนไม่ค่อยคงที่เท่าไหร่ นะ แต่ไม้ ชนิดที่ผมพูดมาสองอย่างนะ ไม้พาเลท นะ แล้วก็ไม้มะขามนั้น การจุดติด หรือว่าการเผาไหม้นั้นดีมากๆเวลาเราเรานำมาใช้งาน ครับอ่ะ ต่อมา เป็นไม้อีกชนิดหนึ่งที่ในพื้นที่ของผม ที่ชอบมีเยอะแล้วก็เผาก็คือไม้หูกระจง หรือว่า ไม้ แผ่บารมี นะภาษาราชการนะตัวนี้ เมื่อนำมาเผาก็เป็นถ่านดีเหมือนกันนำไปใช้ก็เป็นถ่านดีเหมือนกันเวลาเผานะ ก็จะเป็น มนๆผิวเรียบๆหลังจากเปลือกเขาออกไปแล้วนะเปลือกบาง เนื้อถ่านของเขาก็จะ เรียบๆนะตัวนี้ก็ใช้ได้ครับนะถ่านคุณภาพดีเท่าก็ ไม่ถึงกับเบามากนะ ต่อมา เป็นไม้กระดังงา นะ ไม้กระดังงานี้ บางคนก็ไม่เคยเผากันนะ แต่ผมนำมาเผาแล้วเพราะว่าที่บ้านข้างบ้านนะ ได้โค่นต้นกระดังงาต้นใหญ่ต้นหนึ่งผมก็นำมาเผาผลปรากฏว่าถ่านเนื้อดีมีน้ำหนักครับนะ ใช้แล้วดีนะ ต่อมาอีกไม้ชนิดหนึ่ง ที่ล่าสุดที่เผาไป ก็คือไม้มะ ขนุนนะขอโทษที ไม้ขนุน ไม้ขนุนเมื่อเรานำมาเผา คุณภาพของถ่านก็จะเบา นะ เบามากๆเลยเบาวิวเลยแต่เวลานำไปจุดเนี่ยผมยัง ยังไม่ได้วิเคราะห์เดี๋ยววันนี้ก็จะนำไปจุดดูว่าเป็นอย่างไรก็จะมาทำคลิปอีกคลิปหนึ่งนะสำหรับไม้ขนุน ก็เบา จะคล้ายๆกันกับ ไม้มะม่วงนะตัวนี้ เนี่ย อันนี้คือไม้มะม่วงนะ ไม้มะม่วงกับไม้ขนุนในเวลาเผาออกมาน้ำหนักจะใกล้เคียงกันก็คือเบา แต่ว่าเวลานำไปใช้นะสำหรับไม้มะม่วงนี่ผม นำไปใช้แล้ว ก็ใช้ได้เหมือนกันสำหรับใช้ในครัวเรือนนะ ไฟก็อยู่ในปานกลางครับ ต่อมา เป็นไม้กระท้อน ไม้กระท้อนนี้ จัดอยู่ประเภท ไม้เนื้อปานกลางนะเป็นประเภท เบาแต่ว่าไม่ถึงกับเบาเบามาก เวลาเผาออกมา ก็คล้ายๆกัน นะกับไม้ หูกระจงเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ กับไม้ต้นหูกวางนะ ต้นหูกวางก็มี เนี่ย อันนี้คือไม้ต้นหูกวางถ่านนะ ไม้ทั้งสองชนิดนี้ ก็จะคล้ายๆกัน นะ แต่ว่า เวลานำไปใช้ หรือว่านำไปจุด เท่าถ่านก็จะแตกต่างกันเพียงเล็กน้อยนะ แต่ว่าใช้ดีนะอย่ามองข้ามนะครับไม้ ต้นหูกวางนะ แล้วก็ไม้กระท้อนนะ ตัวนี้ถ้าเราไม่มีไม้เราสามารถนำมา เผาถ่านได้ นะครับ ต่อมาอีกไม้ชนิดหนึ่ง แต่ว่าเป็นไม้ ประเภทไม้ผุ เมื่อเรานำมาเผา ไม้ผุนั้น เวลาเรานำมาเผา รูปทรงก็ ยังคงเดิมนะแต่ว่าในส่วนที่ผุมากก็จะ หลุดลุ่ยไปเพราะว่าเนื้อเยื่อของเขาจะเสียหาย ส่วนมากก็จะไม่นำมาเผาถ่านกันตัวไว้เพื่อศึกษานะตัวนี้สำหรับไม้ผุ ในลำดับต่อมา เป็นไม้อัดครับนะ ไม้อัดนี้เป็นน้องใหม่ล่าสุด ที่มหัศจรรย์พันลึกเหมือนกันเพราะว่า เมื่อเรานำมาเผาแล้วนะ ฐานที่ได้ก็จะเป็นแท่งแบบนี้แต่ว่าเนื้อเยื่อ ก็จะเป็นผุยๆแบบนี้ แต่สิ่งที่มหัศจรรย์หรือว่า สิ่งที่ไม่น่าคาดคิดก็คือเมื่อเวลาเรานำไปใช้งานหรือว่าเรานำไปจุด จะพบว่าการใช้งานนั้นดีมากครับ ถ่านเมื่อติดไฟแล้วก็จะอยู่ในรูปทรงของ เป็นแท่งเป็นก้อนแบบนี้จะไม่ยุ่ย สลายเหมือนกับที่ผมได้จับอยู่นี้นะเนี่ย จะไม่เป็นผงแบบนี้เลยแต่เวลาเรานำไปจุดเขาก็จะอยู่ในคงสภาพแบบนี้ แล้วก็ประมาณ จะเป็นขี้เถ้าก็นานครับนะผมเคยจับเวลาได้ประมาณเกือบสามสิบนาทีเลยไปอีกนะทิ้งไว้นานๆก็ ก็หลังจากนั้นน่าจะนานอยู่นะ เหมาะสำหรับการปิ้งย่างดีที่สุดเลยนะเวลาเราจะย่างของกินหรือว่า ของสดอะไรเนี่ย จะย่างได้ดีมากๆเพราะว่าไม้อัดจะให้ไฟปานกลางเราไม่ต้องพึ่งพา ขี้เถ้ากลบเลยตัวนี้จะ ดีมากๆหรือแม้แต่เวลาเราจะต้มหุงหาอาหารนะ เป็นไม้ที่ สมควร จะนำมาเผา นะเป็นถ่านแล้วก็ใช้ภายในครัวเรือนทดแทนไม้ที่หายากขึ้นทุกวันได้ครับนะอย่ามองข้ามเด็ดขาดครับนะไม้อัดนี้เป็นตัวเลือกหนึ่งสำหรับ ที่เราจะนำมาเผาถ่านไว้ใช้กัน นะผมก็ขอฝากไว้ด้วยว่า เวลาเห็นไม้อัดที่ไหน เราอย่ามองข้ามเรานำมาเผาถ่านได้เพราะว่า ก็อย่างที่ผมบอก รูปทรงของเขาเวลาเรานำมาใช้นั้นก็จะอยู่คงทนครับนะ ไม่ว่าจะเป็นชนิดบางหรือว่าชนิดหนาแบบนี้นะ มาเผาได้เลยนะรับรอง อย่างนี้เลยยกโป้ให้สำหรับการใช้งานครับนะ อ่ะ ก็ยังมีไม้อีกจำนวนมากที่ยังไม่เอ่ยนะที่เผามาผ่านมา บางครั้งก็ไม่ได้เก็บไว้แต่จะเก็บในส่วนที่มีโอกาสได้เก็บนะ อันนี้ก็คือไม้แปรรูปอีกชนิดหนึ่งก็คือเป็นไม้ เสา ขาโต๊ะบ้างนะที่เป็นไม้แปรรูปอันนี้ท่อนใหญ่ครับนะแต่เวลาเราเผามานะก็จะเหลือเท่านี้นะ เป็นไม้ที่แปรรูปแล้วนำมาเผาแล้วตัดเสมอถังก็จะได้รูปทรงแบบนี้นะ ข้อแนะนำอีกอย่างหนึ่งเวลาเรานำไม้ประเภทนี้มาเผานะ พวกไม้แปรรูป ผมขอแนะนำว่าเวลาเราเรียงไม้ ก็ขอให้เรียงไม้ชิดติดกับ ขอบเตาของเรา เพราะว่าอะไร เพราะว่าหนึ่งถ้าเราเรียงชิดขอบเตาเนี่ย การเรียงไม้ในชั้นต่อไปจะเรียงง่าย ก็จะบีบเข้ามาเวลาเราจะนำไม้ท่อนหรือว่าไม้ สิ่งที่เราต้องการ ใส่ลงไปที่เราตัดไว้แล้วเราก็จะใส่ง่ายแล้วก็เต็มเร็วด้วยอันนี้ก็คือเทคนิคอย่างหนึ่งก็คือ เวลาเราจัดเรียงไม้นั้นเราจะต้องมีระบบ ครับนะขอฝากไว้ด้วยในเรื่องนี้ เพราะว่าในวิดีโอแต่ละครั้งหรือว่าการเรียงไม้นั้นผมจะทำแบบนี้ทุกครั้งไปถ้ามีไม้แปรรูปผมจะเรียงไว้ด้านข้างอันนี้จะช่วยในการเผาครับ แล้ว เวลาในการเผาล่ะ หรือว่ากระบวนการในการเผาจะช่วยได้ไหมเทคนิคอย่างหนึ่งก็คือการ เผาไม้ผสมกันครับก็คือลูกผสมอย่างเช่น เราต้องมีที่ขาดไม่ได้ก็คือ ตัดไม้เสมอถังแล้วเผาเรียงไว้ ขอบชิด กับเตา แล้วต่อมาเราก็ต้องนำไม้ที่เราจะต้องเผาใส่ลงไปด้วยผสมกัน แต่ก็ขอให้เป็นไม้แห้งสนิทครับนะเพราะว่าเตาเผาถ่านไร้ควันของเรา เหมาะที่สุดก็คือต้องไม้แห้งแล้วก็ถ้าไม้เป็นไม้ขนาดใหญ่เราจะต้องผ่าเป็นชิ้นเล็กๆอย่านำไม้สด ไม้หมาด หรือว่าไม้ชิ้นใหญ่ๆใส่ลงไปในเตาเผาถ่านไร้ควัน เด็ดขาดเพราะว่าอะไร เพราะว่า จะทำให้กระบวนการการเผานั้นยุ่งยากเหนื่อยเราต้องใช้เวลานาน แล้วก็การคายแก๊สของไม้ก็จะมีการวูบๆดับๆอันนี้จะเป็นปัญหามากเชื้อเพลิงที่นำมาใช้ก็ใช้มากด้วย มิหนำซ้ำการเผาครั้งนั้นก็จะล้มเลิกหรือว่า หรือว่าเผาไม่สำเร็จนั่นเองนะอันนี้ก็เขาบอกไว้ด้วยว่า ไม้ส่วนไหนที่สมควรนำมาเผา ครับก็ขอให้เป็นไม้แห้งก็แล้วกันครับนะอันนี้ก็จะ เวลาเราตัด เราก็ขอให้ตัด ประมาณยี่สิบเซนติเมตรใส่ได้สี่ชั้น ชั้นล่างสุดก็เป็นไม้เล็ก เรียงขึ้นมาตามลำดับ ใหญ่ๆเล็กแล้วก็ใหญ่ๆขึ้นมา ใหญ่มากสุดก็อย่างเช่นสี่นิ้วครับนะอย่าเกินห้านิ้วถ้าห้านิ้วเราต้องผ่า ผ่าได้สักสองส่วนสามส่วนสี่ส่วนตามขนาดของไม้ห้าหกเจ็ด นิ้วขึ้นไปครับนะ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ ก็ได้มาพูดคุยในเรื่องของถ่าน ชนิดต่างๆแล้วก็ไม้ชนิดต่างๆว่า ไม้หรือว่าถ่านในดวงใจของท่านผู้ชมแล้วก็ เอฟ ซี นั้นเป็นไม้อะไร ก็ขอให้คอมเมนต์มานะว่าชอบไม้อะไรบ้างแล้วก็ให้เหตุผลมาว่าทำไมถึงชอบ เผาออกมาจะเป็นอย่างไรนะ ครับคลิปนี้ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจท้ายคลิปนี้ขอกราบลาไปก่อนสวัสดีครับ